อันนี้ลดให้แล้วนะ ส่วนมากจะบอกพันแปดแล้วก็ลดให้ร้อย
อ๋อ ค่ะ
ป้ามีลดราคาให้ช่องด้วย
อ่า
<laughs> ราคายังไงคะป้าไก่ต๊อกตอนนี้
อ่าก็ตัวละสองร้อยห้าสิบค่ะ
ห่านสีเทากับสีขาว
ห่านจีน
ห่านจีนนะคะ
ค่ะ ตัวละสี่สิบห้าขายปลีกแค่สิบตัวก็คิดสี่ร้อย
ไก่ฟินิกซ์นะคะ ที่หางยาวนะ
มันเป็น อ่าไก่หางยาว
ค่ะ ห่านอียิปต์นะคะ นานๆจะมีเข้ามาสักทีนะคะคุณป้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่สนามหลวงสอง วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์ปีกที่ร้านป้านันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ วันนี้ร้านป้านันมีไก่ต๊อกด้วยนะคะ ราคายังไงคะป้าไก่ต๊อกตอนนี้
อ่าก็ตัวละสองร้อยห้าสิบค่ะคู่ละห้าร้อย
ค่ะ ตัวละสองร้อยห้าสิบนะคะเนี่ยไซส์นี้อายุเท่าไหร่คะเนี่ยป้า
อันนี้ได้ประมาณประมาณสามเดือนสี่เดือนนะคะสี่เดือน
อ๋อประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะค่ะเอ๊ะคุณป้าไก่ต๊อกนี่เขาเริ่มที่จะให้ไข่นี่อายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ ก็เนี่ยหกเดือนเจ็ดเดือนก็เริ่มผสมพันธุ์แล้วค่ะ
ค่ะ
มันก็ทุกสายพันธุ์เนี่ยประมาณเจ็ดเดือน
อันนี้เหมือนมีสองสีใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะสองสีสีเทาราคาเดียวกันค่ะ
ราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ ไก่ต๊อกคุณป้ามีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะเนี่ย
ไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมีใคร
นานๆใช่ไหม
ค่ะไม่ค่อยมีใครเพาะแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
น้อย
ค่ะถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นไก่ไข่นะคะสายพันธุ์อะไรนะคะคุณป้าเนี้ย
ค่ะ อ่าไฮบริด
ไฮบริดนะคะ
ของแหลมทอง
ค่ะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะเนี่ยไซส์นี้
อ่าอันนี้สามอาทิตย์ค่ะ
สามอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ราคาเป็นยังไงคะเนี่ย
ราคาเจ็ดสิบบาท
ขึ้นมานิดไหมคะหรือว่าไซส์มันใหญ่ขึ้น
ก็ ตาขายตามไซส์ค่ะ
ค่ะ
อันนู้นห้าสิบ
อ๋ออันนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยถ้าไซส์เล็กกว่านี้ก็มีเหมือนกันแต่ก็คือห้าสิบบาท
นี่ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบบาทนี่คือไซส์อายุประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าก็ประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆประมาณเนี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ ถ้าอาทิตย์กว่าๆก็คือห้าสิบบาทแต่ว่าอันนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็จะเจ็ดสิบบาท
ค่ะ ค่ะ
ค่ะถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห่านสีเทากับสีขาว
ห่านจีน
ห่านจีนนะคะ
ค่ะ
ราคาเป็นยังไงคะเนี่ยคุณป้าตอนเนี้ย
ก็ สีเทานี่ตัวละสามร้อยค่ะ
สีเทาก็คือข้างหน้านี้นะสามร้อยถ้าสีขาวข้างในอะคะ
ค่ะ ค่ะ ตัวละห้าร้อยค่ะ
ตัวละห้าร้อยสีขาวจะราคาสูงกว่านะ
สูงกว่าค่ะ
ค่ะตอนเล็กๆอ่ะเขาจะดูเป็นสีเหลืองนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพอโตเขาจะเป็นสีขาวล้วน
อืม ใช่
ค่ะมีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะหรือว่า
ช่วงเนี้ยจะหมดฤดูการไข่แล้วค่ะน้อย
อ๋อจะหมดแล้วเหรอคะต่อไปก็จะน้อยลงแล้วใช่ไหมคะ
น้อยแล้วค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีแล้วแล้วปีนี้น้อยห่านออกน้อย
ค่ะ ปีนี้ห่านออกน้อยด้วยนะคะ
นี่หาดนี่เขาไว้เฝ้าบ้านใช่ไหมครับ
ก็เฝ้าบ้านก็ได้ค่ะคือถ้าคนแปลกหน้ามาเนี่ยเขาจะเขาจะร้องแล้วก็จะไล่คนคนที่แปลกหน้าที่ไม่คุ้นเคยอ่ะมาใช่
อ๋อเข้ามาในบ้าน เขาก็จะเหมือนเฝ้าบ้านอะนะคอยคอยไล่คอยจิกเงี้ยเหรอคะค่ะเขาเรียกว่ากัดหรือจิกคะเนี่ย
อ่าจะร้องใช่ใช่ค่ะ <chuckles>
ไล่เลยครับ
ไล่เลยใช่ไหมคะ
ไล่ไล่จิกอ่า
อ๋อ ค่ะ อันนี้ของคุณป้าก็มีสองสีนะคะ สองราคาค่ะ
อันนี้เป็นเป็ดพันไข่
เป็ดพันไข่
กากี ชื่อกากีแคมเบล
ค่ะ กากีคัมเบล ค่ะ กี่วันคะเนี่ยหน้ายังเล็กอยู่นะคะคุณป้า
ยังยังเล็กค่ะ ยังเล็กอะค่ะ ได้
ค่ะ
ประมาณไม่เกินห้าหกวันนะคะ
ค่ะ ราคายังไงคะ ถ้าเป็นเป็ดไข่
ก็ขายขายปีกตัวละสามห้าค่ะ ถ้าเอาสิบตัวก็คิดสามร้อย
อ๋อ คุณป้าก็มีราคาปลีกกับราคาส่งนะคะ
อ่า
ซื้อเยอะก็ลดกันได้อะนะคะ
ได้
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะ ถ้าเป็นเป็ดอย่างเงี้ย
ก็มาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
มีมาเรื่อย
เป็ดอย่างนี้ก็น่าจะมีทั้งปีนะคุณป้า
ๆ ก็มีทั้งปีค่ะ
ค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็เป็นนกคุ้ม
ค่ะ
ค่ะ นกคุ้มอะไรคะเนี่ย
อ่าเป็นคุ้มญี่ปุ่นกับอเมริกาค่ะสองสายพันธุ์
ค่ะ คือลูกผสมหรือว่า
เออเป็นลูกผสมค่ะ คือเขาเลี้ยงสองสายพันธุ์น่ะแล้วผสมลูกออกมามันก็จะเป็นสองสายพันธุ์
ค่ะ อ๋อ อันนี้คือลูกผสม
อ่า
ราคาตอนนี้เป็นไงคะคุณป้านกคุ้ม
<coughs> ตัวละร้อยค่ะ ถ้าซื้อคู่ก็คิดร้อยแปดสิบ
ค่ะ ถ้าถ้าเป็นคู่นะคะ ก็ลดกันได้นะคะ
ตัวละหนึ่งร้อย
หนูแอบเห็นเขามีไข่แล้วเนาะ
ไข่แล้วค่ะโตเต็มวัย
อ่า เนี่ยค่ะ มีไข่อยู่เนี่ยริมนี้เลยค่ะ ยังไงเนี่ยคุณป้าเอาไฟไปไปฟักไหมคะเนี่ย
อ๋อไม่อะค่ะไม่เพราะว่าป้าขายไม่ได้ไม่ได้ฟักอ่า
อ๋อ ไม่ได้ฟักใช่ไหมคะ
ไว้ให้ลูกค้าดูว่ามันโตเต็มวัยแล้วไข่แล้ว
อ๋อ แต่จริงๆเขาบอกมันทานได้ไหมคะไข่เนี่ย
อ๋อมันก็เหมือนไข่ทั่วไปอะค่ะอ่า
เหมือนไข่ทั่วไปนะคะ
ไข่นกกระทาครับ
อ่า
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นนกกระทายักษ์
นกกระทายักษ์นะคะ
กระทาตัวใหญ่
บ้านเราจะเป็นนกกระทาทั่วไปอะนะคะที่เขากินไข่นะคะอ่า
กระทาเล็กกระทาเล็กอันนี้ก็กินได้นะคะไข่มันจะใหญ่
อ่าแต่อันนี้คือนกกระทายักษ์นะคะ ตัวจะใหญ่นะคะ ไข่กันหรือยังคะเนี่ยคุณป้า
เริ่มแล้วค่ะเริ่มไข่แล้วเมื่อวานนี้ป้าก็ได้สองสามฟอง
ค่ะ อ๋อ อันนี้คุณป้าเอาไปทานนะ ทานได้นะคะเนี่ย
ก็ทานค่ะอ่าก็เหมือนนกไข่นกกระทาทั่วไป
ค่ะ ราคายังไงอะคะเนี่ยคุณป้า
ตัวละร้อยห้าสิบค่ะ
ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ
มีตัวผู้ตัวเมีย
จริงๆเขาต้องการตัวเมียไหมคุณป้า เพราะว่ามันจะได้ไข่ไหมอะ
เพราะว่าบางคนเขาก็ซื้อไปขยายพันธุ์เขาก็เอาตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเขาซื้อเลี้ยงกินไข่เขาก็จะอยากได้เฉพาะตัวเมียล้วน
คุณป้ารู้ยังไงเนี่ยดูยังไงคะ
ๆดูดูสีหน้าอกอะค่ะ
ค่ะ
อ่าถ้าเป็นตัวเมียนะมันจะเป็นลายลายเต็มหน้าอกเลย
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยมันจะออกแดงๆที่หน้าอก
อ๋อ คุณป้าก็จะสังเกตจากตรงนี้ ระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย
หน้าอก ค่ะ
ตัวผู้กับตัวเมียก็คือราคาเท่ากันไหมคะ
เท่ากันค่ะ
เท่ากันนะคะ มีเข้ามาตลอดไหมคะคุณป้า
ไม่ไม่อะค่ะอันนี้เขามาฝากขายเพิ่งเพิ่งเอามาขายเนี่ย
อ๋อนี้ ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาดูได้ที่สนามหลวงสองนะคะ เพราะว่าของคุณป้าไม่ได้จัดส่ง
ไม่ไม่ได้ส่งค่ะ
ค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเป็ดเทศนะคะ คุณป้า
ค่ะ
อายุเท่าไหร่กันแล้วคะเนี่ย
อันนี้ได้ประมาณอาทิตย์เดียวอะค่ะ
อ๋อพอยังตัวเล็กอยู่เลย
ค่ะ
เป็ดเทศตอนนี้ราคายังไงคะ
ตัวละห้าสิบบาท
ตัวละห้าสิบนะคะ ถ้าซื้อเยอะลดได้ไหมคะเนี่ย
อันนี้ลดไม่ได้ค่ะ เพราะต้นทุนมันสูงอะ
บางอย่างก็ลดได้ บางอย่างก็ลดไม่ได้นะคะ
อา ใช่ใช่ค่ะ
ป้าขายเท่าไหร่นะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะ
มีหลากหลายเลยครับสัตว์ปีก
ค่ะ ถัดมาตรงนี้เป็นเป็ดคอดัก
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือสีธรรมดาเลยนะคะป้า
ค่ะ
ราคายังไงคะเนี่ยถ้าสีนี้
ก็ ขายเป็นคู่ คู่ละ พันเจ็ด น่ะค่ะ
ค่ะ คู่ละพันเจ็ดนะคะ ถ้าสีขาวนี่ราคาจะสูงกว่านี้นะ
สามพันห้าค่ะค่ะ สามพันห้า คู่
ค่ะ แต่ของคุณป้าไม่มีนะวันนี้
อา วันนี้ไม่มีค่ะ
แต่ปกติก็ยังมีไหมคะ
ก็เพิ่งหมดไปไม่นานเนี้ยค่ะ ตอนนี้เขามาส่งอย่างงี้ ก็เลยไม่มีขาวมา
อ๋อปกติก็มีทั้งสีธรรมดาแล้วก็สีขาว แต่ว่าวันนี้เราจะเจอแต่สีธรรมดา
ค่ะ
ราคายังไงนะคะ
คู่ละ พันเจ็ด ค่ะ
คู่ละหนึ่งพันเจ็ดร้อย
อันนี้ลดให้แล้วนะ ส่วนมากจะบอก พันแปด แล้วก็ลดให้
อ๋อ
ร้อย
ค่ะ
ป้ามีลดราคาให้ช่องด้วย
เออ
<laughs> อันนี้ปกติป้าขายพันแปดแต่ว่าถ้ามาจากช่องเราป้าให้พันเจ็ดนะค่ะ
<chuckles> ค่ะ อา ได้
<laughs> ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเป็ดปักกิ่งนะคะ คุณป้าไซส์อันนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
อ๋อ แล้วราคายังไงคะเนี่ย
ตัว ตัวละ สี่สิบห้า ขายปลีกแค่ สิบ ตัวก็คิด สี่ร้อย
ค่ะ ตัวละสี่สิบห้า
ค่ะ
ค่ะ
สิบตัวสี่ร้อยครับผม
สิบตัวสี่ร้อยนะคะ เป็ดปักกิ่งนะคะ
ค่ะ
คุณป้าเป็ดปักกิ่งนี้เขาเน้นไปที่กินไข่หรือกินเนื้อคะเนี่ย
มันเป็นพันธุ์เนื้อ แต่ว่าตัวเมียมันก็มีไข่นะคะ
ไข่เราก็สามารถทานได้นะคะแต่ส่วนมากเขาก็จะเน้นไปการทานทานเนื้อมากกว่า
ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะ เป็ดปักกิ่ง
ไม่ค่อยมีค่ะ น้อย มันมันนาน
นานๆจะมีมาทีนะคะ
ๆ มีมาที
ค่ะ ถัดมาตรงนี้เป็นไก่อะไรคะเนี่ยคุณป้า
ไก่ฟีนิกซ์ค่ะ
ไก่ฟินิกซ์นะคะ ที่หางยาวนะ
มันเป็นอา ไก่หางยาว
ค่ะเนี่ยค่ะ ตัวผู้เริ่มที่จะถ้าเขาได้พื้นที่ที่กว้างกว่านี้ และโตกว่านี้หางเขาก็จะยาวกว่านี้นะคะ
อาค่ะ ใช่
คุณป้าขายคู่ละเท่าไหร่คะเนี่ย
คู่ละ พันห้า ค่ะ
คู่ละหนึ่งพันห้าร้อยนะคะ คุณป้าเขาเริ่มที่จะให้ไข่หรือยังคะเนี่ยคู่นี้
ให้ให้แล้วค่ะ ให้ไข่ กำลังให้ไข่ค่ะ
ให้ไข่แล้วนะคะ กรงนี้ก็จะเป็นไก่แจ้ไทย ราคาคู่ละเท่าไหร่คะคุณป้าเนี่ย
คู่นี้ขายอยู่ เก้าร้อย ค่ะ
คู่ละเก้าร้อยนะคะ ของคุณป้าไม่ได้จัดส่งนะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถมาดูได้ที่ร้านนะคะ
ไม่ได้จัดส่งค่ะ
จะสวยนะครับเตี้ยมากเลย
อา
ค่ะขาเขา
เป็น ขาสั้น
สั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ ให้ไข่หรือยังคะเนี่ย
ให้แล้วค่ะ
ให้แล้วนะคะ
กำลังให้ไข่
ไก่ของคุณป้าก็มีเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
มีหลายคู่เลยครับ
ค่ะ ถัดมาตรงนี้จะเป็นมินิโคชิน
ค่ะ
ค่ะ คุณป้าขายคู่เท่าไหร่คะเนี่ย
พันห้าค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย เขาไข่หรือยังคะคู่นี้
เอ่อยังค่ะตัวเมียจะอายุน้อยกว่าตัวผู้หน่อยหนึ่งยังยังค่ะ
ค่ะ แต่ไม่นานมั้งคะ เดี๋ยวก็น่าจะไข่นะคะ
ค่ะไม่นานใช่หงอนเริ่มแดงแล้ว
ค่ะ อะไรเริ่มแดงคุณป้า
หงอนหงอน
หงอนเริ่มแดง
ค่ะ
ถ้าหงอนเริ่มแดงนี่คือไงใกล้จะไข่
ตัวเมียนะอ่าตัวเมีย ใกล้จะไข่
ค่ะ อันนี้คุณป้าสังเกตจากหงอนนะคะ ถ้าสีแดงก็จะเริ่มที่จะไข่นะคะ
ค่ะ
สีก็สวยมากเลย
เขาเรียกสีอะไรไม่รู้นะ อันนั้นตัวตัวผู้เขาเหมือนสีอะไรอ่ะ ไอ
มันส่วนมากมัน
ออกจะม่วงๆอะค่ะ ม่วงๆน้ำตาล
อ๋อเป็นสีเทาค่ะเป็นสีเทา
อ๋อสีเทา
ค่ะสีเทาไก่อันนี้มีสองคู่นะห้า
ค่ะ ค่ะ อ๋อคนป้าก็มีสองคู่นะคะอันนี้ค่ะ ถัดมาคู่นี้เป็นไก่อะไรคะเนี่ย
ไก่แจ้ไทยค่ะแต่เป็นขาไม่สั้นขากลาง
ค่ะ ไก่แจ้ไทยขากลาง
ๆค่ะ
คุณป้าขายคู่แล้วเท่าไหร่คะถ้าคู่นี้
คู่ละเจ็ดร้อย
อ๋อ ถ้าขากลางก็คือราคาก็จะเจ็ดร้อยนะคะ
มันก็ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ถ้าขาเขาเตี้ยสั้นกว่านี้ก็ราคาจะสูงกว่านี้นะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ไข่หรือยังคะเนี่ยคู่นี้
กำลังจะไข่ทั้งนั้นนะคะเป็นไก่หนุ่มไก่สาว
ค่ะ ค่ะ กำลังที่จะเริ่มไข่นะคะ ถัดมาตรงนี้ก็เป็นไก่แจ้ไทยเหมือนกัน
ค่ะ
เขาก็จะมีสีที่ต่างกันนะคะ คุณป้า มีหลายสีนะ
อันนี้มันแฟนซีค่ะสีแฟนซี
เอานี้สีแฟนซีค่ะ คู่นี้ก็ยังไม่ไข่เหมือนกันนะ
ยังค่ะ
ค่ะ คุณป้าขายเท่าไหร่คะคู่นี้
ก็เจ็ดร้อยอะค่ะ
ค่ะ คู่ละเจ็ดร้อย ถัดมาตรงนี้เป็นไก่อะไรนะคะเนี่ย
ไก่แจ้ค่ะเป็นแต่เป็นไก่ยังไม่โตอะไก่รุ่น
ค่ะ ตัวผู้ทั้งหมดเลยไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ไซส์เล็กอย่างนี้คุณป้าขายตัวละเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวละสองร้อยค่ะ
ค่ะ ตัวละสองร้อยเป็นตัวผู้นะคะ ขาเขาปานกลางไหมป้า ขากลางเนาะ
ขาขายาวไม่ไม่ไม่ใช่ขาไม่ใช่ขาสั้น
อ๋อขายาวใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ ตัวละสองร้อยค่ะ ถัดมาอันนี้เป็นไก่แจ้เหมือนกัน
ไก่แจ้ค่ะ
ค่ะ
เป็นแจ้ไทยเหมือนกันนะคุณเป็นลูกผสมอ่ะ
ค่ะ ผสมยังไงคะเนี่ยคุณป้า
อย่างไอ้ตัวเนี้ยขาวหางดำเนี่ยปกติมันจะเป็นไก่ญี่ปุ่นไง
อ๋อ ค่ะ
แต่ตอนนี้มันเป็นลูกผสมอ่ะ
ค่ะ ตัวเมียนะ ตัวเมียเป็นลูกผสม
ค่ะตัวเมีย
ค่ะ แล้วคุณป้าขายยังไงอะคู่เนี้ย
ก็คู่ละเจ็ดร้อยอะค่ะ
ค่ะ
ไก่ขามันไม่สั้นไงมันจะขายราคาประมาณนี้แหละ
ค่ะ ก็คู่ละเจ็ดร้อยนะคะ ถัดมาตรงนี้ก็เป็นห่านอียิปต์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นคู่กันเลยนะคะ คุณป้า
ค่ะคู่เมีย
ค่ะ คู่ตัวผู้กับตัวเมียเลยนะคะ คุณป้าขายคู่ละเท่าไหร่คะเนี่ย
คู่ละสี่พันห้า
คู่ละสี่พันห้า
ค่ะ
โตแล้วนะคะเนี่ย อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
โตแล้ว โอ้ยมาหลายเดือนแล้วนะยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงค่ะ
เป็นปีไหมไม่ถึงนะคะ อ๋อ ยังไม่ถึงปี
ประมาณหกเดือนนะห้าหกเดือนไม่เกิน
งานแสดงก็ว่ายังไม่ได้ไข่เลยนะคะ
ยังยังค่ะยังไม่โตเต็มวัย
ค่ะ ค่ะ ห่านอียิปต์นะคะ นานๆจะมีเข้ามาสักทีนะคะ คุณป้าค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะปกติก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะห่านอียิปต์ค่ะ
เขาขายคู่ละเจ็ดพันนะ ตอนนี้ป้ารับไว้ไม่แพงก็ขายก็ถ้าเราก็ขายปล่อยออกอ่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อันนี้คุณป้าก็ขายปล่อยออกนะคะ ราคาเท่าไหร่นะสี่พัน
สี่พันห้า
สี่พันห้านะคะ ห่านอียิปต์นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ
อ่านอ่านเขา
แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย